ผ้าโชว์เลย
ใช่ครับผมก็เอ่อมาโชว์นวัตกรรมใหม่ครับผม Micro Wash ของ
ค่ะ ค่ะ
แอทแทค นะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เขาพัฒนาขึ้นมาใหม่ ก็เอ่อเอ่อมั่นใจได้ว่าสะอาดแน่นอนทุกคราบนะครับที่คิดว่าจะเป็นกังวลเป็นปัญหาอย่างซอสมะเขือเทศเมื่อกี้ได้โชว์ไปแล้ว
ค่ะ
อ่า
ช็อกโกแลตได้โชว์ไปแล้ว
ค่ะ
อ่าอ่า
คือว่า
ครับผม
เออ
ค่ะ
<laughs> ฮะนั่นแหละก็ซักออกมาสะอาด
เออ
ใสกิ๊ก
ค่ะอันนี้คือเป็นครั้งแรกเลยไหมคะที่แบบว่ามาโชว์การ skill เป็นพ่อบ้านแบบนี้
ใช่ครับปกปกติเราก็เราก็ซักเองอยู่แล้วนะแล้วก็จับจับเสื้อผ้าโยนเข้าใส่ในเครื่องซักผ้าอยู่แล้ว แต่ว่าไม่ได้ทำเลอะมากขนาดนี้ เราก็ใจแบบใจแป้วเหมือนกันนะว่าเฮ้ยเราใส่เยอะไปเปล่า <laughs> แต่ว่าพอหยิบออกมาก็สะอาดจริงหายไปหมดเลยคราบที่คราบที่เราทาไว้
ค่ะ
จริงๆเราก็สายพ่อบ้านอยู่แล้วเออ
ครับ ใส่พ่อบ้านอยู่แล้วช่วงนี้ก็ทำอะไรได้ก็ช่วยแม่บ้าน เพราะว่าเราก็ฝึกซ้อม
ค่ะ
อ่า
ทำบ้านใหม่นะฮะอ่าอ่าอะไรใหม่ๆ
อาหมากเราเรารู้สึกยังไงบ้างที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ครั้งนี้
โอ้ยดีใจมากครับก็อย่างที่บอกบนเวทีไปก็คือ แอทแทค เราขึ้นชื่อว่ามีมาตรฐานแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่คู่กับคนไทยมานานมาก แล้วก็แล้วก็เราก็เชื่อมั่นในความสะอาดในผลิตภัณฑ์ของเขาอยู่แล้ว
ครับ
แล้ววันนี้เราได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ก็ภูมิใจและดีใจมากๆครับ
ประทับใจอะไรใน แอทแทค โฉมใหม่อันนี้บ้างครับ
ก็อย่างที่บอกครับก็เป็นนวัตกรรมใหม่ที่เขาเอ่อคิดค้นมาแล้วก็เพื่อขจัดคราบที่เอ่อเอ่อคิดว่าจะซักออกยาก
อืม
อืม
อะนะฮะแล้วก็พิสูจน์บนเวทีเมื่อกี้ให้เห็นจริงๆไปเลยว่ามันออกจริงๆ
ค่ะ
ครับมันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์
อืม
เออ
คนรุ่นใหม่ยังไงบ้างฮะ
เหมาะกับ
ก็คือไม่ต้องแช่ไม่ต้องขยี้เพราะฉะนั้นแค่กดปุ่มเดียวกดซักแล้วก็เหมาะสำหรับเอ่อเครื่องซักผ้าทุกๆชนิดด้วยฝาบนฝาหน้าใช้ได้ทุกอย่างครับ
ยังไงบ้าง เออ
ครับอ่ะสุดท้ายฝาก
อืมฝากหน่อย
ผลิตภัณฑ์
ฝากหน่อย
เผื่อ
นี้หน่อยฮะ
ค่ะ
เออพ่อบ้านแม่บ้าน
ครับก็อยากให้มั่นใจนะครับชื่อนี้ แอทแทค เอ่อมั่นใจความสะอาดแน่นอนแล้วก็เขาบอกว่าไม่ต้องแช่ไม่ต้องขยี้แค่กดซักลดเวลาคุณได้เยอะเลยครับอืม
เออ
ค่ะอ่าก็ขออนุญาตแซวแบบโชว์
เออขอบคุณมากครับ
skill เตรียมตัวเป็นพ่อบ้านใช่ไหมคะ
ฮะ
คือได้คุยกับ <laughs> คิมยังไงบ้างไหมคะเรื่องแบบซักผ้าอย่างเงี้ยอันนี้ถามแบบ
เออ
โอ้จริงๆ
ใครซักบ้างเออ
จริงๆเราสลับกันนะ
อ่าฮะ
จริงๆเราสลับกันก็เอ่อของน้องก็จะบางบางทีเขาก็อยากซักเอง
อ่า
ใช่เราก็เราก็เราก็สลับกันแยกของใครของมันบางทีบางทีเราก็ช่วยเขาก็ไปเอาไปซักบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราได้คุยกันไหมว่าใครจะทำอะไรบ้างเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง
ใช่
แบ่งหน้าที่แบ่งหน้าที่
งานบ้านเออแบ่งหน้าที่กันยังไงบ้างเออ
เหมือนเหมือนคิมเคยให้สัมภาษณ์ว่าไม่ล้างจานอย่างเงี้ย
เออ
ใช่
เออ
โอ
เออ้
น้องน้องไม่ไม่ล้างจาน
้
อ่า
เออ
เพราะเขาไม่ชอบเพราะว่าผู้หญิงอะเนาะเขาทำเล็บนะเดี๋ยวมือแห้งเดี๋ยวมืออะไรถูกไหมแต่เราก็ต้องรับหน้าที่นั้นแล้วก็ยินดีมากๆเพราะว่าเป็นคนชอบล้างจานมากๆอยู่แล้ว
อ่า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  เราก็ต้องรับหน้าที่นั้น
<laughs> ใช่ตั้งแต่เด็กแล้วเป็นคนแบบเพราะว่าเพราะคุณแม่ชอบทำขนม
เหตุผล
อ่า
ทำถาดขนมเอ่อจานขนมอะไรอย่างเงี้ยมันๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเราชอบไง
เรากินแล้วต้องล้าง เออ
แล้วพอพอมันสะอาดปุ๊บเราก็แบบอืมแล้วก็เออ
ลงตัว
เออรู้สึกว่าภูมิใจอะว่าแบบเออเรา
เออเออ
เราทำอะไรได้ <laughs>
แต่ว่าหล่อระดับพระเอกแต่ชอบล้างจาน
ชอบล้างจานได้ ทำทุกอย่างได้หมดอะครับ
เออ แสดงว่างานบ้านก็คือส่วนใหญ่จะเป็นเรา
<chuckles> ส่วนใหญ่จะเป็น ใช่ครับ ใช่ เราก็ เราก็ เราก็ไม่ชอบอยู่นิ่ง ๆ ด้วยไง เราก็อยากจะ ถึงจะไม่ซักผ้าเราก็จะถูบ้าน เออ จะกวาดบ้าน อะไรอย่างเงี้ย
ไม่อยากให้
เออ
ถูบ้านกวาดบ้านด้วย
เขาเหนื่อยด้วยแหละไม่อยากให้เขาเหนื่อยเลยเนาะโอ้โห
ใช่ๆไม่อยากให้เขาเหนื่อยใช่ ๆ ๆ
ถ้าถ้าแบ่งกันร้อยเปอร์เซ็นต์นี้คือเราทำงานบ้านประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะหกสิบเจ็ดสิบ
หวานเจี๊ยบ
เก้าสิบ
โอ้โฮ
เก้าสิบเลยเหรอ
เอาเอาเอา แปดสิบ แล้วกันแปดสิบ
อ่าเออ
แล้วกัน แต่ว่าบางทีเขาก็จะมาช่วยบ้างมาช่วย
อ่า
ใช่ ถ้าเห็นผมทำอะเขาก็จะมาช่วย
แต่ว่าหมากมีความเป็นพ่อบ้านเยอะ
เยอะไหม ไม่รู้สิเราอยากทำ เออ
อ๋อ
ครับ
แล้วอย่างเขาจะมีแบบทำอะไรให้เราบ้างคิดเขาบอกไหมว่าทำอาหารหรือจะดูแลเออยังไงบ้าง
ดีจัง
ใช่ เขาก็ ส เขาก็รับหน้าที่อย่างอื่น พาไป เอ่อ
ซื้อของเข้าบ้าน
กินข้าว <chuckles> พาไปชอปปิง <chuckles> พาไปเดินเล่น พาไปนู่นไปนี่ครับผม
เอ
อืม
ค่ะ
อ
ก็สลับกันอะเนาะ แบ่งหน้าที่กัน
ค่ะช่วงนี้เหมือนแบบโกยเงินโกยงานเตรียมตัวสาธุพ
โอ๊ยสาธุ
เออ
รีเซนเตอร์อะไรเงี้ยคือเก็บ
สาธุ
ก็เตรียมงาน
ตังค์แน่นอน
เก็บตังค์ครับผม เพราะว่า
ค่ะ
ก็ ก็เยอะเหมือนกัน <laughs>
<laughs> ก็ปาดเหงื่อ
ก็เราบอกว่าเราจะเต็มที่ไง
เออเออเราพูด
เออ
เออ
เราพูดแล้วอ่า
แล้วเราพูดแล้ว
เต็มที่
ค่ะ
เต็มที่ครับก็นั่นแหละครับ
เออ
เราก็ยินดีมาก ๆ ที่จะทำให้ทุกอย่างมันออกมาดี แล้วก็เป็นครั้งเดียวในชีวิตที่ได้พูดออกไปบ่อย ๆ มาก ๆ ก็คืออยากให้เขามีความสุขที่สุดในวันนั้น
อือ
ค่ะ
นะครับ
หือ
หลังจากให้สัมภาษณ์ไปคิมว่าไงบ้างคะแบบโอ้โหทำไมหมากเต็มที่ขนาดนี้อะไรเงี้ยโอ้
ยิ้มไม่หุบเลย
ข เขาก็ดีใจ เขาก็ดีใจแล้วมาบอก โอ้โฮ น่ารักจังเลย อะไรอย่างเงี้ย เขาก็มาชมแล้วเราก็ อืม ก็เราก็รู้สึกดีอะ พอ พอเราทำ เรา เรา เราได้ทำอะไรบางอย่าง แล้วเขารู้สึกดี แล้วก็มาชมเรา เราก็ เออ ชื่นใจแล้ว แค่นี้ผมก็หายเหนื่อยแล้ว เออ
คะแนนเต็มร้อยได้ไปเลยตอนนี้
ได้ไหม <laughs> ครับ
อย่างตอนนี้ค่าใช้แบบว่ามันมันโดดกำ
บานปลายไหมหรือยังไง
กำแพงที่เราสูงมันขึ้นบานปลายไป
ไม่นะ ไม่นะสิ่งที่เราตั้งไว้ก็ยัง
เออ
ยัง ก็มันก็เกินแหละ <laughs> มันก็เกินแหละ
เท่าไหร่
แต่ว่ามันไม่ได้เยอะมากถึงขั้นที่มันจะ เขาเรียกว่าฟุ่มเฟือยอะ เราก็
เออ
อ่า
เราก็ใช้จ่ายในสิ่งที่มันต้องใช้จริง ๆ เราก็เป็นคนที่กำ
เออ
น้องเขาก็เป็นคนที่กำหนดทุกอย่าง ถ้าสมมุติว่าอะไรลดได้ หรือไม่ก็เปลี่ยนแปลงอะไรที่มันดีกว่า แต่ถูกกว่า อะไรอย่างเงี้ย เขาก็ manage ได้ ใช่ ๆ เราก็ไม่ได้ฟุ่มเฟือยขนาดนั้นที่แบบจะเอาเงินไปเททุกอย่างไป เออไม่ใช่ๆ
มัน ครับอย่างพูดก่อนแต่งงานมันจะมีเรื่องแบบว่าทะเลาะกันจุกจิกอะไรเงี้ยเรามีแบบสักเรื่องไหมที่แบบเอ้ยอะไรวะ
อืม ก็ ก็มีนะก็มีนะก็
เออเออเออ
ก็ไม่ได้ถึงขั้นทะเลาะอะครับแค่แบบว่าเราก็เป็น
อืมอืม ไม่ตรงกัน
เราก็อย่างที่น้องให้สัมภาษณ์ไป บางทีเราก็แค่แบบรับฟังว่าเขาต้องการอะไร
อ่า
เราก็
อ่า
อืม ก็เอาสิ
โอเค
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือเราก็ไม่ได้เสนอแนะ
อ่า
ความคิดแต่เราก็เอาสิ ก็ตามใจเขา แล้วเขาก็แบบ เฮ้ย ทำไมไม่ช่วยคิดเลย ผมว่ามันก็เป็นธรรมดา นั่นแหละครับ ก็เรื่องแค่นี้ไม่ได้ถือว่าทะเลาะ
เออเออเออ
เออ อันนี้คือกะจะทำงานจนถึงวัน
อืม
ถึงวันกำหนดเลยไหมหรือว่ายังไง
ตอนนี้เหรอ ตอนนี้ก็เนี่ยครับ ก็ทำงานด้วย แล้วก็ แล้วก็วางแผนไปด้วย เพราะว่าตอนนี้ก็ยังได้ ยัง ยังไม่ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะเนาะเราก็ยัง
อือหือ
มีเรื่องที่ต้องจัดการอยู่ ใช่
อืม
ช่วงนี้คนชมว่าหล่อขึ้นเยอะเลยดูละคร
ก็ อีกแล้วเหรอ <chuckles>
ออร่าเขาเรียกว่าออร่าว่าที่เจ้าบ่าว
ละครแบบ โอ้
อืม ขอบคุณ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ก็ถ้า ถ้าชมว่าหล่อก็ดูละครด้วยนะครับ <laughs>
แล้วไงคะจากละคร
ขายเก่ง
แฟนละครว่าไงบ้าง
ก็ดีครับดียิ่งยิ่งเอ่อล่าสุดที่ on air ไปก็ดีครับกระแสตอบรับค่อนข้างดีเลย ก็บอกว่าก็ชื่นชมก็ชื่นชมอืม
ค่ะ หลายคนอยากเป็นโบค่ะอยากคาดหน้าเป็นโบทุกคนเลย
จะเป็นลีน่า
อ๋อเหรอเหรอ
อยากเป็นลีน่า
แหมแฟนคลับโบเขาเยอะนะอยากเป็นอยากเป็นคุณกรณ์แหมแบบขโมยหอมตัวละครตลอดเลยอะไรอย่างงี้ฮะ
ค่ะก็แบบฟินส่งท้ายแต่ว่าเดี๋ยวมีกับน้องย่าอีก
ใช่ก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ถ่ายเสร็จไปแล้วครับรอ
ค่ะ
on air ตอนนี้ก็จนกว่าจะได้รักกันครับเรื่องนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ที่ไม่เหมือนเรื่องนี้เลย
อืม
character
อืม
ไม่เหมือนเลยคล้ายๆแต่ไม่เหมือน
เอาละเซอร์ไพรส์คนดู
ค่ะ
รอดูแล้วกันผมผมรอดูมากเรื่องนี้
เออ อ่าฮะ
อ่ะจริงไหมคะมีคนจีบไปร้องเพลงแล้วเพราะว่าเห็นร้องเพลงประกอบละครแล้วแบบเสียงดี
โอ้
ยังไงดีล่ะ
มีคนจีบไหมเอ่ย
<chuckles> จริงๆก็มีเข้ามาเรื่อยๆครับแต่ว่าเราก็เราก็ทำอย่างอื่นด้วยตอนนี้ก็อาจจะดูเวลาก่อนว่าถ้าสมมุติว่ามันทำได้จริงๆอะเราก็อยากทำเพราะว่า
อ่า อืม
ในเมื่อเราทำได้เราก็ควรทำอะเนาะ
อันนี้ก็ชอบอยู่แล้วใช่ปะ
แล้วเออแล้วก็ใช่ๆยังมีแรงที่จะทำทุกอย่าง
อ
อืมื
ม
ครับ
โอเค
โอเค
เรียบร้อย
ขอบคุณค่ะ
หมดเวลา